ครับผมสำหรับมื้อกลางวันนะครับ เที่ยงวันนี้นะครับ พักเที่ยงเวลาทำงานนะครับ มื้อกลางวันของผมก็มีแค่นี้แหละครับ ที่จะกินนะครับสำหรับผมก็ว่าหรูมากแล้วนะครับ พอได้มีแรงทำงาน พอมีแรงสู้ต่อไปนะครับ ผมนี่ข้าวสวยนะครับข้าวสวยร้อนๆครับ ผมนี่ก็เป็นไข่เจียวนะครับ ผม แต่ก่อนเราจะไปดูอัปเดตสถานการณ์ Covid-19 กันนะครับ ดูผมทำกับข้าวนะครับ ดูผมทำไข่เจียวง่ายๆก่อนนะครับ ผมอาจจะเมนูง่ายๆ แต่การทำวิธีปรุงอะไรคนเราก็ใส่ส่วนผสมแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับผม แล้วค่อยมาอัปเดตสถานการณ์ Covid-19 กันในช่วงท้ายนะครับผม ครับการทำอาหารกลางวันของผมวันนี้นะครับ เวลาพักเที่ยงนะครับ เที่ยงปุ๊บผมก็มาทำขั้นตอนแรกคือ หุงข้าวก่อนนะครับ หุงข้าวเสร็จเรียบร้อยผมก็มาตอกไข่นะครับ ใส่สามฟองนะครับ ส่วนผสมก็เท่าที่มีผมใส่ไปหอมแดงนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับ ผมแล้วก็หั่นพริกใส่ด้วย แล้วก็หั่นต้นหอมนะครับ แล้วก็ทุบกระเทียมไว้ครับผม หม้อก็เตรียมแล้วนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่เปิดไฟนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ เปิดสวิตช์ไฟนะครับ เปิดสวิตช์ไฟ เร่งกระทะรอไฟให้มันกระทะให้มันร้อนนะครับ ผม แล้วก็เตรียมน้ำมันนะครับ น้ำมันพืชครับ ก็รอไฟให้ร้อนก็น้ำมันพืชลงนะครับ ผม รอกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ โอเคนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ ไข่สามฟองนะครับ ไม่ใส่เยอะเท่าไหร่น้ำมัน น้ำมันเยอะเกินไข่พอไม่ให้ติดกระทะนะครับ ถ้ากระทะเราแห้งก็โอเคอยู่นะครับ ถ้ากระทะไม่แห้งกระทะมีน้ำนะครับ ไข่จะติดกระทะ ถ้ากระทะมีน้ำมีหยดน้ำอยู่ในกระทะที่เราล้างมาใหม่ๆยังไม่แห้งนะครับ แล้วมันจะถูกน้ำมันแล้วมันก็จะเต้นนะครับ ถ้ามีน้ำแล้วก็ไข่ก็จะติดกระทะนะครับ ผม ให้ในน้ำมันมันทั่วก่อนนะครับ ผมทั่วก้นกระทะครับ คนให้น้ำมันทั่วก้นกระทะก่อนนะครับ เพื่อ ป้องกันการ กระทะครับ ต่อด้วยเราจะ ลงด้วยกระเทียมนะครับ ผม กระเทียมลงไปเลยนะครับ ต้องเจียวกระเทียมก่อนนะครับ ขั้นตอนแรก ขาดไม่ได้นะครับ กระเทียมนะครับ การเจียวไข่นะครับ กระเทียมผมทุบเรียบร้อยนะครับ น้ำมันรอไฟให้ร้อนแล้วก็กระเทียมครับเจียวกระเทียมสักหน่อยนะครับก็ค่อย ทำขั้นตอนกันต่อไปนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรจริงๆผมทำบางบางครั้งนะครับ บางครั้งบางคราวผมไม่มี ส่วนผสมที่เยอะแยะมากมาย มีแค่กระเทียม แล้วก็มีแค่เกลือนะครับกับปลาผงชูรสก็ไม่มีก็ใส่กับไข่ได้ครับ ทอดไข่ก็ได้แค่นั้นครับ ขาดไม่ได้คือน้ำมันแล้วก็กระเทียมแล้วก็เกลือแล้วก็ไข่ครับแค่นั้นนะครับ ส่วนผสมอย่างอื่นก็แล้วแต่นะใครจะเสริมเติมแต่งอะไรนะครับ มันใส่ได้นะครับ แล้วแต่ใครชอบรสชาติไหนจะใส่พริกหรือใส่หอมหรือว่าจะใส่มะเขือเทศอะไรประมาณประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของใครของมันนะครับ แล้วแต่ของแต่ละคนครับผม เราอยากรสไหนอยากไหนก็ปรุงเอานะครับจะใส่ส่วนผสมอะไรจะใส่รสดีผงชูรสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทำได้นะครับ ทำไข่เจียวมันก็ทำได้หลายบางคนก็ใส่ชะอมใส่อะไรประมาณนั้นนะครับ ให้ก็ได้กระเทียมหอมๆสักหน่อยนะครับผม ยังไม่ไหม้นะครับยังไม่เกรียมนะครับ โอเคนะครับผมเทไข่ลงเลยนะครับ ครับลงไปเลย ไข่ลงแล้วนะครับ อาจจะไม่เป็น ไข่อาจจะไม่เป็นแผ่นดีนะครับเพราะว่าเราใส่อย่างอื่นเยอะนะครับถ้ามีแต่ไข่จริงๆมันจะจะไม่ หรือว่าจะไม่แตกนะครับผมจะเป็นแผ่นสวย แต่ผมทำก็ขอให้รสชาติมันได้รสปากตามตัวเองที่ชอบก็โอเคแล้วครับรสรสชาติที่ตัวเองต้องการรสชาติที่มันถูกปากตัวเองก็ส่วนผสมที่ต้องตัวเองต้องการก็พอนะครับว่าจะสวยหน้าตาสวยไม่สวยแต่ถ้ามัน แตะเข้าปากเข้าลิ้นแล้วมันรสชาติมันใช้ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เกลี่ยให้น้ำมันที่ในเอ่อที่น้ำกับไข่ที่มันอยู่ในก้นนะครับ ให้มันออกไปข้างนอกครับ ไปทั่วถึงกันนะครับผม เดี๋ยวมันจะสุกไม่เท่ากันนะครับตรงนี้จะไม่สุกแต่ตรงกลางนะครับผม แล้ว ในกระทะนะครับบดติดกระทะนะครับผม ตัวนี้ก็กวนๆลงไปนะครับก้นกระทะไม่น่าจะติดนะครับเพราะว่าน้ำมันในก้นกระทะจะเยอะอยู่นะครับผม ครับ ครับ ไล่ออกมานะครับให้มัน กระจายออกมาบ้างนะครับเพราะก้นมันจะไม่สุกนะครับถ้า ก้นมันจะไม่สุกข้างขอบจะสุกก่อนนะครับก้นมันจะด้วยน้ำขังอยู่เยอะครับน้ำไข่นะครับ กับส่วนผสม มันมีหลายอย่างส่วนผสมครับเพราะว่าหอมมันจะทำให้ไข่แตกนะครับไข่จะไม่เป็นฟอจะไม่เป็นแผ่นสวยงามนะครับ ก็ยังไม่ยังไม่สุกนะครับเพราะว่าข้างข้างล่างก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่ครับ หน้าตาอาจจะไม่สะสวยนะครับสวยรู้แต่ขอให้รสชาติมันได้ได้ใจเราก็โอเคนะครับ เป็นผลประมาณนี้พอเรากลับหน้าได้นะครับผมยังไม่กลับนะครับผมจะปล่อยไว้ให้มันแห้งสักหน่อยนะครับผม เพราะว่าน้ำมันผมไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้มันไม่ใช่มีน้ำมันเยอะแยะมากมายนะครับไม่ใช่ว่าไข่จะอมแต่น้ำมันมันก็กินแต่น้ำมันมันก็เอียนนะครับ ถ้าจะให้สวยหรูใส่น้ำมันเยอะนั้นโอ้ รับรองครับไข่ฟองฟู เป็นฟองเอ่อฟูสวยครับ แต่ว่า ผมไม่ใส่น้ำมันเยอะครับกลับนะครับแต่พอดีเลยครับ ผมชอบสีนี้นะครับให้มันเป็นสีเหลืองๆสักหน่อยนะครับไม่ถึงกับไหม้นะครับ รสชาติจะหอมนะครับ ครับไม่แบบนี้ไม่แบบไม่ใช่แบบนุ่มฟูนะครับเพราะว่าถ้าจะนุ่มฟูจริงๆถ้าใส่ส่วนผสมเยอะมันจะแตกครับ อ่าใส่ผมใส่ หอมหัวแดงหอมหัวใหญ่จนครึ่งหัวนะครับผมชอบ แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยตักเสิร์ฟได้แล้วครับก็ไม่มีนะครับที่ว่าติดกระทะนะ ขั้นตอนสุดท้ายผมเอาตัวนี้ลงนะครับเครื่องจะลงนะครับ โรยหน้าเฉยๆนะครับไม่เป็นไรนะครับเอาแต่งหน้าเฉยๆนะครับใบหอมนะครับ ไม่จำเป็นต้องสุกนะครับใบหอม ไม่มีน้ำมันนะครับผม ไม่อมน้ำมันด้วย ผมผมบีบออกก็ไม่ออกนะครับน้ำมันไม่มี นะครับผมเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะครับประมาณนี้นะครับคนกระทะก็ ผมจะเอาลงยังไงในมือเดียวเพราะมือหนึ่งถ่ายอยู่นะครับนี่ครับเอาเข้าตะหลิวแล้วนะครับเดี๋ยวตักออกเลยนะครับต้องได้ตักสองครั้งนะครับพอแตกนิดนึงครับ โอเคนะครับใส่จานเลย ครับ เป็นไงครับ สีสัน โอเค นี่ก็กวาดออกมาใส่เลยโอเค เรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับปิดไฟได้เลย หน้าตาครับ ไข่เจียวนะครับ ไข่เจียว ตักกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ อาหารกลางวันของผมวันนี้ก็แค่นี้นะครับ รู้แล้วครับรู้มากแล้วสำหรับผมแค่นี้ก็ผ่านไปได้มื้อหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ส่วนกระทะมันยังเดือดอยู่เราจะล้างก็ถอกน้ำลงเลยนะครับผมไม่เป็นไรนะครับในกระทะ ถอกลงไปเลยให้มันล้างมันจะไม่ติดกระทะนะครับส่วนผสมที่มันติดกันอยู่ โอเคนะครับ ให้มันแช่อยู่ตอนเดือดๆนะครับเราจะล้างออกได้ง่ายนะครับไม่ให้มันแห้งมันแห้งกระทะที่แห้งติดมันจะล้างลำบากนะครับ ตอนน้ำเดือดๆถ้ามันยังไม่ออกดีก็เราต้ม เปิดไฟต้มให้มัน ตรงที่มันแข็งๆนี่มันละลายนะครับเราจะล้างได้สะดวกนะครับล้างกระทะโอเคนะครับ ให้ดูแค่นี้นะครับก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม นายไข่เจียววันนี้เป็นนายไข่เจียวนะครับ โอเคนะครับผม เรารับประทานกัน กินกันได้แล้วตอนนี้
สวัสดีครับผม เรามาติดตามดูสถานการณ์ Covid-19 กันต่อนะครับผมผมอัพอัปเดตดึกสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมรอข้อมูลทางสิงคโปร์นะครับและในห้องผมก็ไม่สะดวกครับเพราะว่ามันวุ่นวายอยู่กันหลายคนครับเสียงเพิ่งเงียบ ตอนนี้เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ สำหรับ Covid-19 ในสิงคโปร์ ประจำวันที่ สิบสี่นะครับผม ประจำวันที่สิบสี่ ธันวาคมสองห้าหกสามนะครับผม ในประเทศนะครับไม่พบการติดเชื้อนะครับผม รวมเป็นศูนย์นะครับเพราะว่าหอพักก็ไม่มีติดเชื้อแล้วก็ในชุมชนก็ไม่มีการติดเชื้อนะครับผมมีแต่เคสนำเข้าห้ารายนะครับผม เคสนำเข้าห้ารายนะครับ สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า รายนะครับ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า รายครับผม แล้วก็ สำหรับ ผู้ที่ได้ออกจากโรงพยาบาลนะครับประจำวันนี้นะครับผมออกจากโรงพยาบาลสองรายนะครับ ประจำวันที่สิบสี่นะครับผม แล้วก็ ยอดผู้ที่ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสิบ รายครับผม ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสิบ รายนะครับแล้วก็ยังมีอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ก็ยี่สิบสองรายนะครับ ในยี่สิบสองรายนี้ก็ไม่มีในห้อง ไอ ซี ยู นะครับผมและยอดผู้เสียชีวิตในสิงคโปร์ทั้งหมดก็ยี่สิบเก้ารายครับผมครับสำหรับรายละเอียดในสิงคโปร์ก็เท่านี้นะครับเราจะไปต่อกันที่เมืองไทยของเรานะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างครับเออนิดนึงครับผมฝากนิดนึงนะครับมีนิดนึงสิงคโปร์เตรียมที่จะ ก่อนที่จะไปเมืองไทยนะครับเราดูข้อมูลของสิงคโปร์สักหน่อยนะครับเตรียมที่จะเข้าสู่เฟสสามนะครับผมนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงประกาศแล้วนะครับผมว่าสิงคโปร์จะเริ่มเข้าสู่เฟสที่สามในวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนี้นะครับผม ยี่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกสามซึ่งในระยะที่สามนี้อาจจะใช้เวลานานเป็นปีหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ สำหรับ เฟสสามนะครับ แล้วก็มีข้อจำกัดมากมายอยู่นะครับข้อจำกัดในเรื่องจำนวนคนในสถานที่สาธารณะเช่นห้างสรรพสินค้าสถานที่ท่องเที่ยวและศาสนสถานนะครับ จะมีการคลี่คลายในเฟสที่สามนะครับโดยในจำนวนคนในการรวมกลุ่มจะเพิ่มเป็นแปดคนจากเดิมอนุญาตให้เพียงห้าคนนะครับ ครับผม ในการรับประทานอาหารหรือไปเยี่ยมบ้านเพื่อให้ได้พบปะสังสรรค์ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับประมาณนี้นะครับอาจจะผ่อนปลนจากห้าคนไปเป็นแปดคนนะครับผม ครับแล้วก็ สำหรับวัคซีนนะครับสำหรับวัคซีน Covid-19 ทางรัฐบาลสิงคโปร์นะครับจะบริการฟรีสำหรับชาวสิงคโปร์และผู้ที่อยู่อาศัยระยะยาวนะครับ ผู้ที่อาศัยอยู่ระยะยาวนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะรวมถึงผู้ที่ทำงานในสิงคโปร์ด้วย นะครับผม ที่อยู่ทำงานแบบใช้บัตร long term นะครับ long term นะ long term นะครับผมแล้วก็ อาจจะรวมไปถึงคนงานนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ยืนยันแน่นอนนะครับแต่ที่ชัวร์ๆก็คนสิงคโปร์นะครับผมและคนที่อยู่ถาวรประมาณนี้นะครับผม ก็คอยติดตามกันดูนะครับผม ซึ่งวัคซีนนี้ครับผมวัคซีนตัวนี้นะครับผมวัคซีนที่อนุมัติคือวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ไบโอเอ็นเทค นะครับ วัคซีนนี้จะ จากการทดลองนะครับ จากการทดลองมาแล้วนะครับได้ผลถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ผลถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะต้องเก็บในอุณหภูมิที่ ลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียสนะครับผม ซึ่งสิงคโปร์มีศักยภาพในการเก็บวัคซีน รวมถึงมีบุคลากรที่มีทักษะในการจัดเก็บวัคซีนรวมถึงการขนส่งครับผม ครับนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับรายละเอียดก็ติดตามดูตามข่าวนะครับผม แล้วก็ การจัดส่งวัคซีนนะครับล็อตแรกจะมาถึงสิงคโปร์ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับผม การจัดส่งวัคซีนจะมาถึงสิงคโปร์ภายในเดือนนี้นะครับประเทศสิงคโปร์เป็นเป็นหนึ่งในประเทศอันดับแรกๆที่ได้รับวัคซีนนะครับผมที่ได้รับวัคซีนดังกล่าวนี้ครับผมและคาดว่าวัคซีนจะมีเพียงพอสำหรับทุกคนในสิงคโปร์ภายในไตรมาสที่สามของปีหน้าครับหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะครับผม ครับเราก็ติดตามกันต่อไปครับผม เราไปดูสถานการณ์ที่เมืองไทยเราก็ต่อครับ ที่เมืองไทยเรานะครับสำหรับ ประจำวันที่สิบสี่ธันวาคมนะครับผมประจำวันที่สิบสี่ธันวาคมก็ บวกยี่สิบแปดนะครับ ความหมายว่าบวกยี่สิบแปดนี่ก็คือ ติดเชื้อภายในประเทศหนึ่งนะครับ หนึ่งรายมีการติดเชื้อภายในประเทศนะครับแล้วก็ สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ไม่เข้าสถานกักกันนะครับไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับเป็นศูนย์อยู่นะครับ อาจจะได้ตรวจไม่ได้ตรวจผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับผมแต่ตามข้อมูลที่ศูนย์ Covid-19 ในเมืองไทยเราอัปเดตมาอย่างนี้นะครับผม และผู้ที่ ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับพบติดเชื้อยี่สิบเจ็ดนะครับบวกกับติดเชื้อภายในประเทศก็เป็นยี่สิบแปดรายนะครับผม และยอดผู้ป่วยทั้งหมดในเมืองไทยตอนนี้ก็ สี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด รายครับผม สี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด รายแล้วก็หายป่วยแล้วก็ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ รายครับ ผู้ป่วยยังรักษาอยู่ตอนนี้ก็สองร้อยสามสิบเจ็ดครับสองร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับสำหรับเมืองไทยแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตก็ยังคงที่อยู่ที่หกสิบรายเท่าเดิมนะครับผม ครับ รายละเอียดเบื้องต้นก็เท่านี้นะครับสำหรับเมืองไทยผมจะไปต่อที่มาเลเซียนะครับมาเลเซียยังหนักนะครับผมยังหนัก ครับสำหรับ Covid-19 วันที่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกสามนะครับสถานการณ์ในมาเลเซียนะครับ ตรวจพบ ผู้ป่วยรายใหม่นะครับยืนยันติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับสำหรับวันที่สิบสี่นะครับ วันที่สิบสี่ธันวาคมนะครับแล้วก็ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่ รายครับ แล้วก็ผู้ป่วยเสียชีวิตสำหรับวันที่สิบสี่เนี่ยนะครับสิบสี่ธันวาคมเสียชีวิตเพิ่มอีกสี่รายนะครับ แล้วยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดตอนนี้ไปที่ แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบหก รายแล้วนะครับ ส่วนที่รักษาหายดีแล้วก็ เจ็ดหมื่นกับห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายครับ ยังรักษาตัวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบ รายนะครับ เฉพาะในห้อง ไอ ซี ยู ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ รายครับ แล้วยอดผู้เสียชีวิตก็ทะลุ สี่ร้อย กว่าไปแล้วนะครับ สี่ร้อยสิบเก้า รายนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตเพราะ Covid-19 ในมาเลเซียนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ติดเชื้อภายในประเทศนะครับ เฉพาะภายในประเทศ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ เป็นเคสนำเข้าหนึ่งรายแค่นั้นนะครับผม ทั้งหมดก็ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครับ รายละเอียดก็มีกันเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้อัปเดตจะได้ทันสถานการณ์ว่าผมมีคลิปใหม่ๆอะไรขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม เพื่อกดกระดิ่งสั่นแจ้งเตือนด้วยครับผม ครับ แจ้งเตือนแล้วเราอยากจะดูเราก็ดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่ว่ากันนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม ขอบพระคุณอย่างมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม